โอ้โห เสมอ ได้อยู่ เราติดไปนวมเสมอไปห้าร้อยนะ ติดไปนวมเสมอไปห้าร้อยนะ
Put a little work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official กันอีกแล้วครับ มากับเกมนี้กันอีกแล้วครับ Lightning Baccarat หรือบาร์สายฟ้าครับ ก็หลังจากที่เล่นคลิปนั้นไปก็มีคนดูชอบนะ <laughs> หลายคนก็ชอบนะครับ หลายคนก็ชอบนะ เออ บอกจัดจัดอีกหน่อยพวกเกมสายฟ้าก็มา เอาอีกสักหน่อย โอ้โห แต้มเดียว แต่มีคูณสองนะ แต้มเดียวแต่มีคูณสองขอหน่อยได้ไหมล่ะโอ้โห บอดสนิท บอดสนิท คูณมาห้าใบ โอเค เอาทุนมา เจ็ดสิบเค นะคุณผู้ชมลืมบอกไป ก็ โอ้โห แดงมาสามอย่างนี้ไปครับ ตง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ ห้องนี้ บาร์สายฟ้าห้องธรรมดานะ เดี๋ยว แล้วมันจะมีอีกห้องหนึ่งนะคุณผู้ชม มีอีกห้องหนึ่งห้อง Extreme นะ ห้อง Extreme คือตง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวคูณโหดมากเออ ผมเข้าไปส่องมาแล้ว ผมเข้าไปส่องมาแล้ว เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้วันไหนจัดให้ชมแน่นอน เดี๋ยวไว้วันไหนจัดให้ชมแน่นอนคุณผู้ชม นะ ผมเข้าไปส่องมาแล้ว ห้องนั้นเดือดอยู่ ห้องนั้นเดือดอยู่ โอเค ไปครับตามน้ำเงินเหมือนเดิมไหม
Hello, ladies and gentlemen, my name is Lily. I will be your next dealer. How are you today?
คูณสามคูณ สี่
Betting time is over.
มาแค่สองใบ เอาอะไรมาลุ้นนะ
The Ace of
ลุ้นยังไงอะ ตัวคูณสองใบ จ่ายมาสักสามสี่ใบหน่อยสิ อุ้ย สวยงาม ไม่มีคูณก็เสียวได้ครับ ได้อยู่ ไม่มีคูณแต่ขอบวกไว้ก่อนก็โอเค
You're welcome to place your
โอเค มาอย่างนี้ผมตัดแดงเลยครับมา สองพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะ ขึ้นตัดแดงไป ไม้นี้
No more bets for you.
โอเค คูณมาอย่างนี้หน่อย พอได้ลุ้นจ้ะ คุณผู้ชม
Be back to Lightning
อือหือ ทำไมคูณไปนู่นล่ะ ทำไมคูณไปนู่นล่ะพี่ อือหือ คูณสาม จะบ้า โอ้โห น่าตัด น่าจะตัดแดงเลยครับ มาสามตัวติดแล้วตอนนี้ตอนนี้มาสามตัวติดครับ เพราะฉะนั้น ขอเบ็ดหนักไปเลยครับ ขึ้นเบ็ด ห้าพัน เลยครับไม้นี้
Betting time is over, two lightning cards.
โอ้โหคูณมาแค่สองใบแต่ถ้าคูณแปดมาก็รู้เรื่องนะผมบอกคำเดียว
Ace player. Four for player,
ถ้าคูณแปดมาคือรู้เรื่องนะโอ้ย โอ้ย ทำไมไหลขึ้นหางไปอย่างนั้นล่ะพ่อ เหมือนมาหางครับขึ้นน้ำเงินยาวครับเหมือนจะไปหางมังกรนะเพราะฉะนั้นไปครับ
Welcome newcomers, thank you for tuning.
อืมไม่ได้เปิดไพ่คู่ให้เล่นว่ะอยากเล่นไพ่คู่ด้วยนะเอาจริง แต่ไม่เปิดไพ่คู่ให้เล่นนี่ดิ
No more bets on three lightning cards.
อืมคูณแปดมา คูณแปดมาอย่างนี้ได้ลุ้นได้เสียว ได้ลุ้นได้เสียว
Four for player,
สี่แต้ม
nine for
สี่แต้ม
baccarat.
โอเค ไม่เป็นไรครับไม่มีคูณไม่เป็นไรขอบวกไว้ก่อน
Player one
<laughs> ไม่มีคูณไม่เป็นไรขอบวกไว้ก่อนคุณผู้ชมน่าจะมังกรไหลยาวครับไปตามไป
Place
ตามมันไปมังกรไหลยาวครับนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูหางมังกรไม่เป็นเออเห็นผมพูดตามมังกรตามมังกรเออหลายคนอาจจะได้ยินเพื่อนพูดหรือนู่นนี่นั่นนะดูไม่ยากครับก็จะเป็นสีใดสีหนึ่งไหลยาวนะถ้าใครดูไม่เป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เก็บไว้ดูกันได้
Four for
โอ้โหคู่สองเนี่ยอยากเล่นไพ่คู่เนี่ย
Player
ไพ่คู่ไม่มา
Player
อุ้ยสวย สวยครับมาอีกหมื่น คืนทุนแล้วตอนนี้
Person
มังกรไหลยาวอีกหรือเปล่าแค่นั้นเองตอนนี้ลุ้นให้มังกรไหลยาวๆครับแต่คูณยังไม่จ่ายนะตอนนี้ คูณยังไม่จ่ายนะคุณผู้ชม ถ้าคูณจ่ายจะแจ่มกว่านี้ครับ ขอสักคูณสามคูณสี่ก็ได้เอาจริงอ่ะ
Three lightning cards.
คูณแปดมาอีกแล้ว คูณแปดมาอีกแล้วจะให้ไหมแค่นั้นแหละ
Six for
จะให้ไหมแค่นั้นแหละ
go four.
โอเคไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอบวกไว้ก่อนครับ ไม่ให้คูณไม่เป็นไรขอบวกไว้ก่อนครับ หางเริ่มมายาวเลยครับเพราะฉะนั้นเรา save ได้ save นะถ้าหางยาวอย่างนี้ save ได้ save ครับผม bet ต่ำแล้วครับตอนนี้ bet พันห้าพอครับเพราะว่า หางมันมายาวมากแล้วตอนนี้ มีโอกาสตัดค่อนข้างสูงครับ
Roulette.
อย่าตามจนหน้ามืดตามัวครับพยายาม save save ตัวเองด้วยนะคุณผู้ชม
Four for player, nine for bankroll,
โอ้ห้าแต้ม โอ้โหปอกเก้านี่ไงตัดเลยเห็นไหม พูดปุ๊บตัดปั๊บก็ เป็น step ตาม step อยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆอ่ะหางบางทีตัดที่สี่ตัวห้าตัวก็มีนะแต่ถ้าไหลยาวอย่างนี้ก็ save save ตัวเองไว้ด้วยครับถ้าตัดมาอย่างนี้ก็อย่างเชิงที่แดงไปก่อนครับผมนะสำหรับสำหรับผมนะแล้วแต่ใครจะเดินยังไงนะ
No more bets on
ส่วนผมไปตาม sense ครับไปตาม sense คูณแปดมา ได้ไหมจ่ายไหมลูกพี่ จ่ายไหมลูกพี่
Player six for vantage, card for player.
โอเคสวย
Six over baccarat.
Congratulations
ได้อยู่ มาอย่างนี้ตัดน้ำเงินไปครับ bet ขึ้นที่ สองพันห้าร้อย เสมอออกไปเจ็ดครั้งเลยเหรอ อุ้ย ห้องนี้เสมอ
Four for table ten place your bets right now. How many?
ติดเสมอไปสักห้าร้อยครับ ไม่เสียหาย
No more bets, thank you, and three lightning cards. I wish you
คูณแปดมา โอ้ย เปลี่ยนดอกให้หน่อยไม่ได้เหรอ
Six for players, seven for banker and banker wins,
โอ้โห โอเค
seven reverse.
แดง อย่าบอกว่าขึ้นหางแดงนะ <laughs> อย่าบอกว่าขึ้นหางแดงนะ ผมขอตามน้ำเงินไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม อย่าบอกว่าไหลหางแดงนะ อืม เพิ่งไหลหางมังกรน้ำเงินไป มาไหลหางแดงอะไร ติดต่อกันอะไรขนาดนั้นนะพี่
No more bets, thank you, three lightning cards.
คูณห้ามา คูณสี่มา คูณสามมา ได้อยู่สามใบครับ
Seven for player, one for banker, four for banker, one lightning, eight over seven, congratulations.
เจ็ดแต้ม โอเค โอ้โห อ่า แล้วหางมันมาตามคาดว่ะคุณผู้ชม
Place your bets for the next
อ่ะ ก็อย่าไปฝืนมันครับ ตามหางไป
And as you can see, the banker wins four times in a row.
อย่าไปฝืนมันครับ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางครับ
No more bets.
สุภาษิตว่าไว้ คูณแปดมา จะจ่ายไหมจ๊ะโอเค
Four for player, five for banker, and
มา
congratulations.
คูณไม่จ่ายครับ แต่หางไหลแล้วตอนนี้
Place your bets for the next
ก็ไปครับ เหมือนเดิม ตามแดงไปครับ ตามหางง่ายๆครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ พิธีรีตองเยอะก็ตามไป ถ้ามันไหลก็ตามไป
And thank you, but as well as three lightning.
คูณแปด คูณห้า คูณสี่ อุ้ย
Four for players, players spare
อุ้ย อุ้ย
and
สวยงาม ถ้าเปลี่ยนดอกแยกให้หน่อยเนี่ยจะสวยกว่านี้ เอาจริงนะพี่ <laughs> ไปครับตามหางไป
Betting time is up. We have six spins and we don't have four more to go. Bets are closed, no more three lightning cards.
คูณแปด คูณสาม มาสองใบ
Good luck.
โอเค อือหืออือหือ
Baccarat for player, one for banker, double draw.
อือ หือ เอ้า โอเคดิ โอเคดิ อย่างนี้โอเคเลย อย่างนี้โอเคเลย หางไหลยาวบอกคุณผู้ชม หางไหลยาวก็กลับมาคืนทุนครับ
Place your bets.
อ่า แล้วหางยาวขนาดนี้ก็เหมือนเดิมครับ เรา save ตัวเองนะ เรา save ตัวเองนะคุณผู้ชม
For the baccarat
หางไหลยาวอย่างนี้เรา save ตัวเองนะ อย่าไปตามจนหน้ามืดตามัวครับ อย่างที่บอกนะ
No more bets
พยายาม save ไว้ก่อนครับ
roulette takes
อืม ขอคูณแปดอีกสักไม้เนี่ย ขอคูณแปดไม้เนี่ย ขอคูณแปดไม้เนี่ย ขอคูณแปดไม้นี้เลิกเลย
Two for player,
ขอคูณแปดไม้นี้เลิกเลย ไม่ให้เหรอ
bets two for player, and the bacon
ไม่ให้ซะด้วย โอเค หางไหลยาวเหมือนเดิมก็เราใส่ไปพันพันห้านะ ได้อยู่ ไปครับ ก็ตามไป
You're welcome to place your bets. And last
โอเค
Bets are closed now. The banker cards place your
อื้อหือคูณมาสี่ใบอย่างนี้ได้ลุ้นหน่อยครับ อืม คูณมาสี่ใบอย่างนี้ได้ลุ้นเยอะหน่อย
Two for player, eight for banker,
โอเค สวย อุ้ย หางมัน
Swap.
ไหลยาวมากคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
You're welcome to place your
เก้าตาติดครับ <laughs> มังกรแดงเก้าตาติดบอกคุณผู้ชมไปดิ เอ้า ถ้าจะไหลขนาดนี้กูตาม
The banker
ตามจนกว่าจะตัดอะ
now.
ตามจนกว่าจะตัดอะคุณผู้ชม
And no more bets, roulette and
โอเค มีคูณห้ามา คูณสามสองใบ
Baccarat for player, two for banker double jack.
โอ้ย สองแต้ม เอา
And
เอา ได้เล่นดิ ได้เล่นดิ พี่ชาย
to the player. It's
โอ้โห เสมอ ได้อยู่ เราติดไปนวมเสมอไปห้าร้อยนะ ติดไปนวมเสมอไปห้าร้อยนะ เอาเรื่องว่ะ แล้วเสมอมาเฉยเลย งงว่ะ คุณผู้ชม <laughs> บทจะได้ครับ บทจะได้ดีนะ ติดไปนวมไปห้าร้อยน่ะ เออ <laughs> เอาเรื่อง แล้วขอนใหม่มาอย่างนี้ ไม่มีเขาไพ่ให้ดูครับ เซนล้วนๆครับ ถ้าจะไปนะ หรือส่วนมากคนส่วนมากจะรอ รอเล่น รอเล่นหลังเขาไพ่ออกนะ แต่ผมขอใส่เลยว่ะ ไม้เนี้ย เชื่อเซนว่ะ ผมเชื่อเซนว่ะ
And I will burn six cards.
แล้วผมเชื่อเซนว่ะ ผมไปหมื่นเลยว่ะ คุณผู้ชม เชื่อเซนตัวเองว่ะ
Thank you for your patience and your time is up.
ผมเชื่อเซนตัวเองว่ะ ไม้เนี้ย ไม่มีเขาไพ่ครับ เขาไพ่ไม่มีให้ดูครับ ขอนใหม่ด้วย ไปตามสัญชาตญาณครับ สัญชาตญาณนักล่า เออสัญชาตญาณนักล่าไง
No more bets Queen of spade double
สัญชาตญาณนักล่าไงคุณผู้ชม
Go back.
Golden card
โอ้โห คูณไปอยู่ฝั่งนู้น
casino eight for player,
ปอกแปดสวย สัญชาตญาณนักล่าไง
four
ผมสัญชาตญาณนักล่าไงคุณผู้ชม
You're welcome to
ไม่ต้องมีครับไม่ต้องมีคูณก็ได้ครับอย่างนี้ไม่ต้องมีคูณก็ได้ครับแล้วผมซ้ำเลย แล้วผมซ้ำเลย แล้วผมซ้ำเลยครับ
Newcomers, welcome to this Baccarat table. Nice to see you and joining our
เอ้ยเปิดไพ่คู่แล้วนี่เปิดไพ่คู่แล้วนี่ เปิดไพ่คู่แล้วนี่
And
อู้ยคูณมาห้าใบ
strong
คูณมาห้าใบครับ ต้องมีสักใบเหรอวะ
Go like and
ต้องมีสักใบเหรอวะ
player seven
โอ้ยมามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยคูณสาม
like
โอ้โห คูณแปด
congratulations.
โอ้โห คูณแปดมันไม่จ่ายคุณผู้ชม ไป
Couple more seconds.
มาไพ่คู่มาอย่างนี้ผมไปไพ่คู่หน่อยแล้วกันครับ โอ้โหคูณแปดเมื่อกี้
Your lightning card
ถ้าเข้าละมึงบ้านแตก
five diamonds, two new players to the nine for player,
อุ้ยปอกเก้าสวย
nine for
โอ้โหปอกเก้าชน ไม่ได้ติดเสมอด้วย ไม่ได้ติดเสมอแต่ติดไพ่คู่ไป
You're welcome to play casino games. One eight three four player, one for nine and one three times.
ขอไพ่คู่ตึงๆขอไพ่คู่ตึงๆ
No more bets and your like and
โอเคโอเคคูณสี่ใบอย่างนี้ได้ลุ้นครับ
enjoy.
คูณสี่ใบอย่างนี้ได้ลุ้นครับ
Like and complete.
แหม่มมาแล้วหนึ่ง ปอกแปดสวยคูณสอง
And seven
อืมคูณสอง สวยๆไหมล่ะปิดจ็อบไป
new compliment
ปิดจ็อบไปพอ <laughs> พอครับ ได้คูณคือจบได้คูณแล้วคือจบ
You're welcome.
ถือว่า mission complete ครับถือว่า mission complete คุณผู้ชมกำไรไม่เยอะมากครับเอาทุนมา เจ็ดสิบเค ก็กำไรไป หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กำไรไป หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ครับจริงๆผมกำไร จริงๆผมกำไรหมื่นตั้งแต่สองไม้ที่แล้วแล้วนะแต่แบบว่ามันยัง เออมันยังไม่ได้ไม้คูณสักไม้ไงก็ต้องเอาซะหน่อยว่ะคุณผู้ชมก็ปิดจ็อบไปครับคลิปนี้นั่งนานอยู่นะสิบห้านาทีก็กำไรไปนิดหน่อยเจอกันคลิปหน้าครับใครชอบเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเดี๋ยวจัดให้บ่อยๆนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ใครแล้วก็ใครอยากเข้ามาเล่นอ่าเข้ามาเล่นเข้ามาจอยที่เดียวกันก็ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม